โน้ตบุ๊ก gaming ราคาประมาณ ห้าหมื่น เครื่อง PlayStation ห้า ประมาณ หมื่นแปดพัน ทางเลือกจะเล่นเครื่องไหนดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้เมื่อช่วงบ่ายๆเอง ผมเองก็แวะไปที่ ASUS ประเทศไทยนะครับ กับตัวสินค้าที่อยู่ตรงหน้านี้เพื่อนๆเลยนะครับ กับ TUF Gaming A สิบห้า ตัวรุ่น New Model สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณทาง ASUS มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าตัวนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้สัมผัสหรือได้เป็นเจ้าของกันแล้วพอสมควรเหมือนกันนะ ผมมองไว้แบบนั้นนะครับ แต่ในเดี๋ยวต่อๆไปเราจะมาได้ทำการทดสอบรีวิวกับการเล่นเกมบนตัว Notebook Gaming ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าอีกตัวนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า นั่นเองนะครับ ที่จะบอกว่าไม่มีใครที่จะบอกว่าไม่รู้จักอย่างแน่นอนถ้าหากคุณคือเกมเมอร์นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Open Source สาขาพระรามเก้าที่ Fortune มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนกับตัวสินค้าเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า นะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันแบบเรียกว่าเกริ่นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ กับตัวทางเลือกนะครับของการเล่นเกม ในยุคเวลานี้ที่หลายๆคนก็คงจะถึงช่วงทางแยกแล้วนะครับ ว่าจะไปทางไหนกันดีนะครับ ว่าจะไปในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลต่อไหมนะครับ หรือจะเปลี่ยนไปเลยไปทางฝั่ง พี ซี หรือทางฝั่ง พี ซี ก็จะบอกว่าเบื่อแล้วนะครับ จะไปในทางฝั่งคอนโซลกันต่อดีไหมนะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นเรื่องของนานาจิตตัง และก็รูปแบบของการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งในตัวคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไปนะครับ กับความคุ้มค่าของตัวเครื่องคอนโซลกับทางฝั่ง พี ซี ก็เรียกว่ามีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่อนข้างที่จะหลากหลายพอควรเลยนะ บางคนก็ค่อนข้างที่ที่จะเห็นด้วยเหมือนกับผม หรือบางคนก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่รูปแบบหรือว่าแบบไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆเหล่าเกมเมอร์แต่ละคนอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่นำตัวรูปแบบของการเล่นเกมเนี่ยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันนะครับ และในวันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นอะไรกันไหมกับตัวสินค้าทั้งสองนี้นะครับ กับรูปแบบของการเล่นเกมในปัจจุบัน มีความคล้ายคลึงกันตรงส่วนไหน คงจะไม่ได้บอกว่าหน้าตานะครับ เพราะหน้าตามันไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วมันเริ่มที่จะมีความคล้ายคลึงเหมือนกันทุกๆวันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์นั่นเองที่อาจจะบอกว่าทางเลือกเหรอ ไม่ต้องมีแล้วนะครับ ไปทางไหนมันก็ได้ทั้งนั้น เพราะอย่าลืมว่า PlayStation เองก็ port ตัวเกมต่างๆนะครับ ลงให้ในทางฝั่ง พี ซี ด้วยเหมือนกัน และในทางฝั่ง พี ซี ก็ไม่ได้มีแต่ตัวเกมที่ Exclusive บนทางฝั่ง พี ซี เพียงเท่านั้น เพราะตัวเกม พี ซี อินดงอินดี้ต่างๆ ก็พร้อมที่จะ port ให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันจึงแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างมากสักเท่าไหร่แล้วในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าทางแพลตฟอร์มอย่าง PlayStation เองก็ยังคงสร้างความแตกต่าง และก็สร้างความ Exclusive อยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะอะไรล่ะ อย่างเช่นตัวเกม Bloodborne ที่เพิ่งพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็น โอ้โห เรียกว่าเกมนี้รอกันมาอย่างยาวนานสำหรับคนที่อยู่สาย พี ซี ใช่ไหมครับ ว่าเมื่อไหร่เกมนี้มันจะลงกันสักทีนะครับ ดีไม่ดีสัปดาห์หน้าอาจจะ on พี ซี ก็ได้เหมือนกันนะครับ กับการก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ เกมนี้นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่า PlayStation เองก็ยังคงสร้างความ Exclusive โดยเฉพาะตัวเกมเนี่ยให้มีความพิเศษมากกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นอยู่ต่อๆไปนะครับ อยู่ต่อๆไปนะครับ ดังนั้นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เกมนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเริ่มคิดได้แล้วว่าอ่ะอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างมาก ไปแพลตฟอร์มไหนไม่ไม่ได้มีความแตกต่างสักเท่าไหร่ แล้วมันมีส่วนไหนล่ะ ที่ดูแล้วมันจะเป็นทางเลือกให้เราเลือกไปในทางนั้น way นั้นนะครับ อันดับแรกผมก็ต้องมองว่าในเรื่องของตัวราคาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่า โอ้โห ราคา PlayStation ห้า ตัวนี้ประมาณ หมื่นแปดพัน ราคา Official ใช่ไหมครับ ถ้าราคาวันเลขคู่ก็ตีไว้ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ เจอตัว TUF Gaming ตัวนี้นะครับ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ล่อไปเท่าไหร่ล่ะครับเพื่อนๆ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ห้าหมื่น ต้นๆ ราคาห่างกันแบบ โอ้โห เกือบเกินเท่าตัวนะครับ ดังนั้นอาจจะไม่ต้องคิดกันเยอะ ไปทางฝั่งนี้เลยใช่ไหมครับ แต่อะไรล่ะเพื่อนๆ ทางฝั่งนี้ก็ยังมีคนที่มีความต้องการในการที่จะเล่นเกมกับบนตัวแพลตฟอร์ม โน้ตบุ๊ก gaming อยู่นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ว่าที่ทุกคนบอก โอ้โห ราคาเหรอ คุณจะเฮโลไปทางด้านนั้น เพราะมันยังมีองค์ประกอบหรือว่าปัจจัยต่างๆ เข้ามาเป็นตัวตัดสินใจอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นเรามาดูในตัวผลลัพธ์กันเลยแล้วกันนะครับ ผลลัพธ์ของการที่เพื่อนๆจะเลือกรูปแบบของการเล่นเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล ผลลัพธ์ของเพื่อนๆต้องการอะไรล่ะ ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เพราะผลลัพธ์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องการหลากหลายนะครับ มีไม่เหมือนกันในแต่ละคนอย่างแน่นอน แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมจะพูดออกมาเนี่ยมันก็คงจะถูกบ้างอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้เล่นเกมกับบนตัวจอสมาร์ททีวีใหญ่ๆ เต็มๆนะครับ กับตัวหน้าจอ ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้ว เจ็ดสิบ นิ้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทางฝั่ง พี ซี จะใช้ไม่ได้นะครับ แต่มันมาด้วยในเรื่องของประสบการณ์ในการใช้งานที่ดูแล้วมันไม่ได้วุ่นวาย ต้องการที่จะกดสวิตช์ปั๊บนะครับ กดจอยนิดๆหน่อยๆ พร้อมเข้าเกมแล้วก็เล่นได้อย่างทันทีนะครับ อ่า อันนี้แหละที่เพื่อนๆอาจจะต้องการผลลัพธ์แบบนั้น แล้วก็นั่งเล่นบนตัวโซฟาสบายๆ จะกลิ้งนอนอะไรก็ว่าไปนะครับ จะหลับ คาหน้าจอทีวีก็ว่ากันไปนะครับอ่าผลลัพธ์ตรงส่วนนี้อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนๆต้องเลือกรูปแบบของการเล่นเกมในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับของของคอนโซลแล้วในทางฝั่งแพลตฟอร์มทางฝั่ง พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊ก gaming ล่ะอ่าผลลัพธ์คนที่อยากจะได้นะครับรูปแบบของการเล่นเกมในลักษณะแบบนี้โอ้โหราคาเครื่องโน้ตบุ๊ก gaming ถ้าเอาแบบระดับ top top หน่อยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับก็ต้องบอกเลยว่า run ตัวเกมระดับที่เป็น A ได้แบบเหลือๆอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องบอกนะครับมันมาพร้อมด้วย ตัวราคาที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นตัว A สิบห้า New Model ตัวนี้ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ห้าหมื่น ต้นๆแต่ทำไมเกมเมอร์ยังต้องการล่ะเอออันนี้เพื่อนๆลองมาดูผลลัพธ์ของเพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องการสิ่งที่เครื่องเล่นเกมคอนโซลอาจจะให้ไม่ได้หรือให้ได้ไม่ดีพอนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆบางคนก็เคยบอกไปแล้วในตัวคลิปก่อนผมต้องการที่จะเล่นเกมในแบบฉบับของตัวเองไม่ต้องการที่จะเล่นในแบบฉบับของผู้สร้างที่ให้มานะครับนั่นก็คือการ mod นั่นเองนะครับ mod ต่างๆนี่แหละที่อาจจะเป็นตัวตัดสินใจได้อย่างทันทีว่าโอ้โหฝั่ง พี ซี เกมนั้นเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งถ้ามันมี mod มานะครับแล้วมันโดนใจถูกใจ เข้ามาอีกมันก็สามารถที่จะนำเกมเหล่านั้นกลับมาเล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับเรียกว่าความคุ้มค่ามันเกิดขึ้นมากกว่าเพียงแค่เล่นเพียงแค่รอบเดียวถ้าหากมันมี mod นะครับและตัวเกมต่างๆในสาย พี ซี ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับถ้ามันมีความนิยมหนีไม่พ้นกับการที่จะเกิด mod เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆบางคนจะบอกว่าผมเล่นไปด้วย ผมสามารถ แยกประสาทในการสัมผัสอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับได้ด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด YouTube นะครับหรือว่าคุยผ่านตัวระบบแชทต่างๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการหาวิธีการเล่นนะครับเสิร์ชค้นหาข้อมูลต่างๆเหล่านี้แหละนะครับที่พร้อมที่จะ ดำดิ่งกับตัวเกมนั้นควบคู่ไปด้วยได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทาง PlayStation เองไม่สามารถที่จะทำได้นะทำได้แต่ว่าความง่ายมันไม่เหมือนกับเล่นบนตัวแพลตฟอร์มในทางฝั่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นตัวผลลัพธ์ที่เพื่อนๆหลายคนก็สามารถที่จะนำมาชั่งหรือว่านำมาวัดกับสิ่งที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรล่ะเพื่อนๆก็คือในเรื่องของ การใช้งานที่มันดูแล้วไปได้ทุกที่ นะเอออันนี้อันนี้ถ้าเพื่อนๆลองมาเปรียบเทียบกัน PlayStation ห้า เป็นไง ก็เบาแล้วนะตัวนี้ไปได้ทุกที่เหมือนกันแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ด้วยตัวมันเองแบบอย่างทันทีใช่ไหมครับเปิดเครื่องปุ๊บถ้าไม่ได้จอต่อจอมอนิเตอร์แยกนะครับหรือต่อสมาร์ททีวีก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ หรือจะมีไม่ถ้าไม่มี portal ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ไม่รู้จะเล่นยังไงใช่ไหมครับแต่พอมันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming พลิกหน้าจอปั๊บ กดปุ่ม power พร้อมเล่นได้อย่างทันทีนะครับ พร้อมเล่นได้อย่างทันที แล้วก็ในเรื่องของตัวเกมอีกนะอ่าลืมบอกเพื่อนๆไป ตัวเกมอีก เพราะว่าบางคนก็ชื่นชอบกับการเล่นเกมที่ใช้ตัวคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ โดยเฉพาะเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ ที่บางคนก็อาจจะบอกว่าโน้ตบุ๊กนะครับ มันค่อนข้างที่จะเล่นตัวเกมเหล่านี้ได้ดีมากกว่าในทางฝั่งคอนโซลที่ใช้ตัว Joy Controller นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่นำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นกับในช่วงเวลานี้หลายคนอาจจะมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะหาทางเลือกของการเล่นเกมนะครับ ว่าจะไปทางไหนดีนะครับ แต่ถ้าคนไหนบอกว่าอ๋อทางเลือกทั้งสองทางเนี่ยผมไปทั้งสองทางนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องมาดูตัวคลิปนี้ก็ได้นะเพื่อนๆ ก็ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปเลย ค่อยไปดูในเรื่องของการรีวิวทดสอบเอามา compare กันแค่นั้นพอนะครับ แต่บางคนนะครับ ก็อาจจะบอกว่าผมไม่ได้มีเวลาหรือว่าไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่มากพอที่จะครอบครองได้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ก็เรียกว่าตัวข้อมูลที่เอามาเกริ่นกันในวันนี้นะครับ ก็พอที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดึงสติหรือว่าได้เห็นในเรื่องของตัวทิศทางนะครับ ว่าเราเองเนี่ยจะไปทางฝั่ง โน้ตบุ๊กนะครับ หรือจะไปทางทางฝั่งของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลกันดีนะครับ ก็ก็ถ้าเพื่อนๆมองแล้วว่า รูปแบบของการเล่นเกมของตัวเองเนี่ยแบบไหนที่มันใช่และตอบโจทย์ ก็เลือกเลยนะครับ เลือกสักทางนะครับ เลือกสักทางนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองนะครับ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ นำเสนอในเรื่องของตัวเนื้อหาต่างๆต่อไปนะครับ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า New Model ตัวนี้ แล้วก็ตัว โน้ตบุ๊ก Gaming นะครับ TUF Gaming A สิบห้า ของทาง ASUS นะครับ เพื่อนๆก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ กับในช่วงสัปดาห์หน้า แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต ทางผมเองก็จะมาพูดคุยกันต่อในตัวคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนกับในตัวคลิปนี้นะครับ ถ้าตอนค่ำเนี่ยยังมีเวลา เดี๋ยวเราก็คงจะได้มาเจอกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ กับค่ำคืนวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ